พวกเราทุกคนเนี่ย คงจะ นึกถึง จังหวัดพิษณุโลกหรือพิษณุโลกของเรานะครับในมุมมองที่เราเคยได้กล่าว เราเคยได้ตั้งความหวังไว้ อาจจะเป็นเมื่อ สิบปีที่แล้ว หรือก่อนปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ที่เราจะเป็น ศูนย์กลางอินโดจีนจะเป็น เมืองที่มีความมั่งคั่ง เนื่องจากเรามีแยกอินโดจีนที่ผ่านพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เราก็หวังว่าเราจะเป็นศูนย์กลางทางด้านอุตสาหกรรมการผลิตการบริการแล้วก็ การเกษตร รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็มีความมุ่งหวังว่าเราจะเป็นเมืองแห่งอนาคต เมืองที่เรียกว่า Smart City และก็เมืองที่เราเรียกว่าสร้างสรรค์หรือ Innovation Creative City สิ่งนี้ มันเป็นความท้าทาย แล้วก็จะต้องมีการติดตามว่า
ผมคิดว่ามันควรจะทำก็จะบอกแล้วก็จะย้ำกับตัวเองว่าเป็นครูนะครับเป็นครูไม่ใช่เป็นอาชีพอื่นเพราะมาจากครูตั้งแต่ ซี สอง นะครับ แล้วก็ไปเป็น ซี สิบเอ็ด เนี่ยได้เห็นเส้นทางของครูเราทั่วประเทศ มาทั้งหมดนะครับและข้อความที่เขียนท่านอ่านเลยนะครับ เหมือนกันครับวันนี้เนี่ย ย้ำว่าเส้นทางทั้งหมดที่เราเดินใช้รถใช้ถนนเนี่ยเดิม เราว่า